ว้าวว้าวมาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้ม โอ้ สุนทรแอร์ซาวอีกแล้วครับท่าน มัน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  โอ้โห หลายแต้มแล้วนะครับ ช่างสุนทรครับ มาฐานครับ โอ้ โอ้ลำน้ำนะครับมาตกปลาครับ มานั่ง
หาข้อแถวนี่พ่อ
ตกปลาครับ ลำน้ำห้วยทับทัน
แต่ว่าบ่อยากลงน้ำหรอกว่า
อำเภอบึงบูรนะครับพิกัด จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ก็ เริ่มมันหมานไปแล้ว ค่อยๆทยอยได้มาแล้วก็ก่อไฟ ปิ้งย่าง บำรุงแท้
อืม กินน้ำมะตูมก่อน
น้ำมะตูม ขาดไม่ได้แล้วน้ำมะตูมมันของแซ่บ
กิน กินน้ำบกตูมไข่เด้ญาติกินน้ำใบบก
สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับพา ไปตกปลานะครับพาไปตกปลาดูทางลงนะครับ ตกปลาที่อำเภอบึงบูร นะครับลำน้ำ ห้วยทับทัน เพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งอู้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  โอ้ ครับเบิ่งข้างยางพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลากับปลา ดู ปลา อันนี้ นี่นะครับพานเบ็ดสวัสดีครับ นะครับสุนทร น้องชัยนะครับ กำลังเพิ่งลงนะฮะ นี่มันช่วงเย็น ปั๊บ นี่ดูนะครับ ตกเบ็ดตกปลา นี่เรือขนสัมภาระของเรานะครับ โอชา มีทั้งเดินมีทั้งล่องเรือครับ
ทีมลงขีดินนี่บ่ต้องห่วงเลยนะ ทีมนี่คือปลูกเลย
เรือมาละขนสัมภาระ
ยังอยู่ในถัง
บ่ครับไม่แต่ไอ้อันนั้นนะครับอยู่ในหันไม่มีแต่ไอ้กระทั่งปลานะครับ
พี่น้อง ผมน่วม
โอ้ง่วงมาทัน
มันนอนเอากันแน่ๆนะ
ง่วง ว่าเราเลขก็เบอร์อยู่นี่ตัว
อันนี้มันนอนได้เหมือน มันสิผูกบ่ได้บ่ปี
ห่วยห่วยนั่น
เอาเอาเอา
นั่นเอาเอาเอา
แล้วแต่กันได้เพิ่น
พี่ โมอยู่
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เอาไหมเอาไหม
สิ่งนี้ เออ
ซึ่งเบ็ดบ่คม
อาจจะเป็นเบ็ดเก่า
ขอเหนียวมาอย่างมันตั้งไฟ
เฮ้ย นี่มาผูกเปเลยแต่ผูกเปกับคุณลุงฟัง
ว้าวว้าว
ผูกเปนอน
รักรัก
แมน
ได้มาหลายตัวแล้วนะครับถ่ายไม่ทัน
เปสารนอน อืม เพราะ ว่าห่อนเพราะอย่างเฮายางลงมา
อ่า
แรกๆมันก็ห่อนมานั่งไปก็เย็น
อ่า
อากาศเย็น เย็นนี่ดอกฝนมันตก
ว้าวตกปลาตกปลาริมห้วย ทับทัน
หมอนไปเตะบอลมาที สู้เสาร์อาทิตย์บ่หรือ
ก็บ่สู้หรอกเดี๋ยวนี้อาจสิเป็นต่อไปอาจสิเป็นสู้เสาร์อาทิตย์แล้วล่ะ
มีหมูหลาย
อืมเป็นประตูบ่เดียวนี่
โอ้หูจัก
เอาว้าวมาแววมาแวว อู้อู้
พักน้ำพักน้ำ
อู้อู้อู้ วัด อู้
โอ้เนี่ยกูมัก
บ่อยู่บ่อยู่
โอ้
เบียดบ่คุ้ม
นิดเดียว ปลาหลุดอีกครั้ง มามา ว้าว ว่าแต่บ่อยู่ ได้อยู่เด้อพี่น้องเฮ้ยว้าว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 โอ้โห
สามใช่ไหม
กำลังงามเด้อครับปิ้งนี่ว้าว มาตรฐานนะครับ สุนทรโอ้โหซาวแอร์นะครับ นักตกปลาอันดับหนึ่ง ของลุ่มน้ำห้วยทับทันนะครับ
เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นสิเรียน
ขักบอพี่น้อง
บ่ายสาม
ไป
แต่เพิ่นว่าเพิ่นขอถือบอลก่อนแต่เช้านะก็เลยมาส่งลูกแต่เช้า
เอากล้องอยู่บ่
ก็เลยว่า ก่อนจะถึงบ่ายสามก็ออกมาแล้วก็พ่อจะพาไปส่งเรียนพิเศษ
อืม ดอกพันหนึ่งเออมันหน่อย
หน่อย <laughs> เดี๋ยวเราขัก
สามีน่ะอีจวงแท่งแม่บักทหารเนี่ยที่มันขายอาหารไงเออข่าวดังอ่ะ
เออเออเออ
อีพาไปกับผู้ชายเสียมาโทษเจ้าของร้านนะ บ่อันนี้บ่ควบคุมบ่ดูแล
เออ
บ่ห้ามเพิ่น
บ้าบ่
บ่ห้ามเพิ่นบ่
เออบ่หาม
ว้าวว้าวมาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้ม โอ้ สุนทรแอร์ซาวอีกแล้วครับท่าน
ว่าคือมันแต่ผู้เดียวแท้วะ
มัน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 
ใครวะ
โอ้โห หลายแต้มแล้วนะครับ ช่างสุนทรครับ มาฐานครับ
นี่หาคอแถวนี่พ่อว่าไปคอไก่
มานั่ง ตกปลาครับ ลำน้ำห้วยทับทัน
แต่ว่าบ่อยากลงน้ำหรอกว่าเมาเหล้าแล้ว
อำเภอบึงบูรนะครับพิกัด
โอ้เหมือนผมมีเอาเรือไปทีนึงว่า
จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้บ่หน่อยสี่ห้าโลปลาภูเขา
ตอนนี้ก็
วันวันหนึ่งก่อน
เริ่ม มันหมานไปแล้ว ค่อยๆทยอยได้มาเดี๋ยวก็ก่อไฟ ปิ้งย่าง บำรุงดีแท้
อืมกินน้ำมะตูมก่อน
กินน้ำตูม
น้ำมะตูม <laughs> ขาดไม่ได้แล้วน้ำมะตูมมันของแซ่บ
กิน กินน้ำหมกตูมไข่เด้ยานกินน้ำใบบก
เฮ้ย เรือนี่วะ อ่ามีเรือมานะครับ นู่น ตกปลา บรรยากาศดีมากนะครับ สวยสวย หลังพระอาทิตย์ตกนะครับดู
จังสิเพิ่นเก่าฟังบ่ดับดับ
บ่ยามเบ็ดเพียกเขาเบ็ดเหล้าเขา
อืม
บ่นี่เขาดิยามหัวค่ำแล้วก็
โอ้ยชำนาญเลย
ไม่อาชีพเขาเนาะ
นู่นตรงนู้น มองดูเหมือนภูเขาเลยนะครับที่จริงนะครับเป็นเมฆนะครับ เป็นเมฆ หลังพระอาทิตย์ตก สวยมาก อ่า
เพื่อนเบิ่งมวย
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
มวยนี่ก็โอ้เสียแมงบ่ได้เลือก แพ้หมดทุกคนมวยไทย
ได้ล่ะ
มวยวัน
เวทีได้วันบ่
อืม สู้
ยังปมอยู่บ่เยี่ยม
ดูบรรยากาศนะครับ
บ่แล้วหมดเท่านี้
บ่อ๋อบ่
มันเน่าหมดแล้วติ ฮะ
เน่าหมดเลย
โอ้บ่ได้กิน
บ่บ่ไข่หั่งนี่บ่มันอีเอาไว้
มาตกปลากินข้าวปลาเด้อพี่น้องเมื่อนี้
เออระยองมันบ่แตก
เออ
กินน้ำกัน
กะอุ
เออ้
ยไฟแจ้งก็บ่มาทายให้เฮาแหน่มันบ่มักมันมืด
บรรยากาศดีๆอากาศไม่ร้อนนะครับ
อากาศพอดีเลยอากาศกำลังดีเลยซ้ำ
เขาไปที่หลังบอก
จ้าจ้า
นี่เออ
ลมแซ่บๆ
ตายก็เป็นแม่นว่า
ทีมงานเข้มแข็ง
ลูกเพิ่นมายากเนาะตายเนาะ
บ่บ่ได้ยากดอก
<laughs>
ป้าเพิ่นลูกเพิ่นมาลำบากคักเนาะ
เออ
เดียวขึ้นเขาเห็นกว่านี้พุ่น
<laughs> หยอกเย้ากันครับเออเออ
เจ้าบ่พามาเออ
จ้างหาร้อยพุ่น
ปลาเอ้ยปลา
ถ้ามองนอนดีๆกลางเต้นแม่งสิพามา
สุดยอดครับบำรุงดีแท้
เอ้ ย
ครับ คุยกันสนุกสนานกินข้าวไปด้วยครับตกปลาไปด้วย
เว้าพื้นเราบ่ได้เราสำลัก
ทิ้งเบ็ดไว้
สำลัก สำลักตกไป
กินข้าว
แก้วมาแก้วมา
โสเลกันไป กับน้ำมะตูมขาดไม่ได้อยู่แล้วกับทีมงานครับ
บ่บ่ผมผ่านผมผ่านผ่านน้ำผ่านน้ำ
เออนอนใส่กันนอนไหนดอกเออเออผู้ชายไม่ยากหยัง
นอนไทยกันนอนเออ
เวลาลมมันกัน มันเวลาลมมามัน
ทางจะไหนมีตะขอเจ้าเดี๋ยวมาบ่
มันมีลมหรอกมันมี
อยู่กับคนป่าเลย
มันมีแต่ฝนนี่นี่จังไงนี่
ฝนสิมาบ่
แม่นครับฝนเลยนี่ครับพายุนี่
ห่วย เบิ่งพยากรณ์เราไป
แม่นครับนี่นะครับจังไงนี่
ยามพอเลย
โว้ย
ห่วย
นะผูกเปไว้ก่อนแล้ว
บัวบ่ต้องผูกดอกคุณไปนอนทางเนี้ย
สี่ยี่สิบห้า
ฝนตกบ่าบ่
ฝนตกอ่ะ
อืมฝนฝนตกบ่ต้องนอน
เป็นจังได๋นะ
เด้หมอแบดน้อง
มันกินหรอบ่
น้องนี่เด้หมอแบด
ไปเบิ่งเบิ่งพยากรณ์มันเป็น
ก็อยู่กำลังเขา
แม่นครับพายุกำลังเข้า
บ้านเฮาตกบ่
ตกอีสานนั่นแหละเหนืออีสาน
บ่ขึ้นนี่นะเอาแต่ขึ้นนี่โอ้ โอ้เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ผู้ว่ายโสแจ้งมาแล้วในรายกลุ่มป้องกัน
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ให้เบิ้ง ให้เบิ้ง
สี่ทุ่ม
ให้เบิ้งดีๆว่าท่านผู้ว่ายโส
อ๋อตีหนึ่ง
ในรายกลุ่ม
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ป้องกันพูดละประมาณพูดละ
เออตีหนึ่ง เที่ยงคืนตีหนึ่ง
มันกำลัง
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มีโอกาสตกเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เราหอดยี่สิบเจ็ดเลยมั้ง
ปลูกเอาไฟฉีด คุ้มทั้งกัน
หอดยี่สิบเจ็ดเลย
เดี๋ยวที่อวยกันอันนี้
อยู่อย่างกินกินอย่างไรก็
แต่ว่ามื้อนี้เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่หนักหนักกว่ามื้อมื้อนี่แค่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองมื้อ
มองนี่ไหม
มันเอาไม่หรือมันก็พอมาสิมันก็ติดรถไง
นี่ก็ได้
เป็นพายุส้นร้อน
ไปไปตกหนักอยู่หุ่นวันพุธบัด
เอาเปเพิ่นไว้แต่ว่าผมสิผูกด้วยทั้งของผมลง
นี่ก็ได้ได้ได้
มันต้องเบิ้งว่าไปเจออย่างแน่
เอาไฟฉีดลงทั้งเทิงมันเรียบร้อยเลย คุ้มเลย คุ้มโป่งเลย
เออกันคุ้มปงคุ้มใหญ่เลยนะเออ
ได้อยู่
แม่น ปลากินเสยบ่
เนี่ยก็ดีด้วยล่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เห็นมาละหนุ่ย จะไป เอาเงี้ยวๆเลยเลยหน่อยเอาเงี้ยวๆเลยแต่ หาหน้าที่
เอาไฟเฮาขึ้นไปจังสิ
นี่แหละท่วงทุนตัวนี้
ใส่ปลากิน
ก็ละทุน
คนละทุน ใส่ลาปลา โอ้ยปลากระแยงซ้ำ
กระจกน้อย
ปลาโจกบนน่ะ ย่างคือปลากระแยง
น้อย
ขูดเขามายำเบ็ด
ยามมันขึ้นเนาะมันปลากิน
ทุนว่าทุน
เออ
ผมว่าทุน
แม่นอยู่
ธรรมดาแล้วเนาะอาชีพเขาเนาะ
จะหาจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเออแม่น
ยิ่งขันกินเท่านั้นยิ่งรู้คือตอนเฮาคือเดือดที่เลย
โอ้มีความสุขมาก ชอบชอบแบบนี้มากมาก
โอ้แล้วอยากแต่ว่าหมูสูมันอยากเนาะ
เออมันก็ยากอยู่มื้อนี้มันก็มาแบบบ่พร้อมเนาะ
โอ้โอกาสส่วนแล้ว เนี่ยเกี่ยงมันอยากกับลูกกับมัน ถ้าลูกไปนั่นไปนี่
แล้วก็เรียนพิเศษเนาะ
เออ เอาไปทอดแก้วไปเด้อนี่ มาสาน้ำอีกแล้วไอ้กู มา มาเมืองบูนนี่สานามดีได้มาเมืองบูนนี่ มาแค่
น้ำอย่างเดียวเลย
สานามจนว่าใครอึ้งนึงเหรอ กินแต่น้ำตอนบ่สิ้
โอ ย
อือเอียล่ะตูด
ตูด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 เอ้ย
ของโปรดเพิ่นนี่
ไก่ตีได้หนุ่ยไก่ปอดยาได้บ่มีไก่เออ
ซ่อนยี่ห้อหยังน้อนี่ซ่อนยี่ห้อหยังน้อนี่เนาะ
ของโปรดเพิ่นได้ไปซื้อ
เบิ่งแหน่ทั้งหลังมัน
อ๋อ ไปตั้งแคมป์มา กับบรรยากาศชิลๆสบายๆนะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ เตรียมตัวนอน <laughs> โอเคนะครับ คลิปหน้าลุงไต่จะพากินพาเที่ยว พาทำกิจกรรมจะพาไปไหนนะครับ ก็ ก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ ว้าวว้าว